สบายดีแลมอนนี่เนาะพวกเราจะขับคนไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแกน่นและการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเราก็เป็นว่าเาราขับรถมาเองเนาะซึ่งว่าเราจะขับมาจากประเทศลาวก็คือเขงสวรรณเขตค่ะข้ามผ่านขวามิตรภาพสวรรณเขตบุกดาหารซึ่งว่าเท่อนี้ก็เป็นข้างทําอิฐที่เราเดินทางมาหอดจังหวัดขอนแกน่น แล้วตอนนี้เฮาฮอดจังหวัดกาลสินแเะาไดิเวซื้ดกาแฟอยู่อเมซอนและเฮาก็ถาคิวในการซื้อกาแฟก็เป็นเวลา30นาทีกว่าจะได้เสื่องการมาข้างนี้ก็จะเป็นสีงงงในคนกันห้ายหลายและเฮาก็ใช้เวลาประมาณ3ชมสนะวโมงเนาะก็ฮอดจังหวัดขอนแกน่น แล้วเฮาก็จะพาทุกคนไปที่เซนโทพาราซาจังหวัดขอนแกน่นและตอนนี้เฮาก็ได้เข้ามาอยู่ในห้างแล้วก็คือใหญ่แหงเนาะคนเป็นคังทับอีทเลยที่เฮาได้มาห้างขนาดใหญ่และสั้นที่เฮาอยู่นี่ก็เป็นสั้นที่สองซึ่งว่าจะเป็นโซนเบื่องนี้จะเป็นทานอาหารเนาะโซนทานอาหาร พอแต่เข้ามาในห่างอากาศโคตรเย็นเลยทุกคนแอร์เนี่ยเปิดเย็นขนาดพอแต่เข่ามาใน,นสุดยอดเลยเนาะเย็นค่ะและข้าเจ้ากระห็ดออกมาได้ดีเนาะหางข้าเจ้านั้นงามสมเป็นกับเมืองที่ใหญ่อันดับต้นๆในภาคอีสานเลยเนาะและเฮาก็จะย่างหล่ะบึงว่าห้านได้เป็นตาเปน็นนางเพราะว่าคนหลายเฮงและเฮาจะมาโซนเบื้องของฤทธินะ์เนาะ เป็นโซนพอเกมก็คือว่าคักแฮงเาแถวนี้โซนเด็กน้อยติดใจเลยไัยเขามากะต้องดูเวจะมีเป็นคล้ายๆสวนสนุก ห้างเซนทูพาร์ซาขอนแก่นนี่มีอยู่ประมาณหา้าซานหรือทุกคนพาทุกคนมาเบ่งความยิ่งใหญ่ความหลูหราเนอะของหา้างค่กเนาถึงมาเป็นห้างที่ว่าคนมาเลาะลินเลาะเที่ยวหลายแหงมันจะมีโซนของลินโซนของกินราคาจะเป็นห้านอาหารและนีแมนฮงเฮียนสอนเทควันโด จะมีผูกปกครองมาถา่าน้องๆเพือ่อนเนาะกำลังซ้อมเทควันโดตามที่เห็นจะมีเด็กน้อยตั้งแต่2ปี3ปีจนหอด14-15ปีมาเห็นอยู่นี่คืออยู่ประเทศเพิน่นนี้ประเทศที่ว่าเจาริญเขากคักเนาะทุกคนบ้านเฮายังบบมีเด้อแบบนี้ แล้วเฮาก็จะพากันไปต่อที่โฮงแฮมแอดลิสซซ่งว่าจะไปหาทุกคนไปอย่างสกายวอล์กหงแฮมนี่ก็จะเป็นโฮงแฮมที่ว่าสูงเสาแปสันเดือทุกคนซึ่งว่าจัดอยู่ในโหงแฮมที่มีความสูงและก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแกน่นแล่เฮาก็จะไปหาบอนจอดรถดดกันเนาะคือบอนจอดรถดดนี้คือว่าเต็มในแถวนี้ มันเป็นเมืองใหญ่บนท่องเที่ยวหลังจากที่ว่าจอดรถเรียบร้อยเฮาก็เข้ามาโซนคาเฟ่เพื่อจะมาซื้อกาแฟเครื่องดื่มหรือว่าอาหารขนมกระแซบเนะาะค่ะนี่เนาะมเสียลเจ็บเฮาก็จัดไปเลย และสั้นนี้จะมีสะลอยน้ำแบบอินฟินิตี้เพื่อให้แขกที่มาพักเด้นลอยเห็นวิวตึกสูงได้เห็นวิวตัวเมืองของก่นงามที่สุดและอีกหนึ่งไฮไลท์ของบอน,นีแบนสกายวอล์กขึ้นมาฮอนรู้สึกว่าขาสันเลยทุกคนสูงแนวลงไปเห็นคนอยู่งๆมิดน,น้อยแล้ว,วจะมีเสียงมีคนย่านแล้ว ที่จะมาเที่ยววันนี้เนาะแนะนําให้มาต้นช่วงแรงเด้อและนี่คือมุกที่เฮาถ่ายมาได้เนาะงามขนาดแล้วตอนนี้เขาก็ได้ลงมาแล้วเนาะและเมื่อน,นี้ก็เป็นเมื่อที่สองที่เฮาอยู่ในขอนแก่นเนาะหลังจากที่เฮาเซ็กเอาออกจากโรงแฮมก็ได้เวลาที่เฮาจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อและบนเที่ยวที่เฮาจะไปเมื่อน,นี้นั้น ตอ,อนนี้เฮากำมาฮอดห้านโตกเกียวซิคาเฟ่หน้าฮานก็นจะมีโดนัทก้อนใหญ่และห้านตกแต่งออกมาสไตล์ญี่ปุ่น้างฮานก็นจะขายตากาเฟขนมโดนัทเนาะเค้กแล้วก็ของหวานต่างๆไอศครีมหรือกระเลมก็มีเด้อคือมีทุกอย่างให้เลือกเลยทุกคน จุไทางในห้างก็มีคนเข้ามาหลายเนาะและอาหารทุกอย่างก็แล่วทางห้างตดแเต่งหนาหักเนาะแล้วเขา็ถทายห้ไปทายหูไปในสถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปคือวัดทุกงเศรษฐี ทุ่งเศรษฐีอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นและวัดแห่งนี้บ่าวจะถ่ายหมูกมุมะดีกะกง,งามเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เฮาติดใจหลักงวัดเดี้วเฮากับเคียมเดินทงาเเนทงเวลาขี่รถประมาณสองสมุทขี่รถแป๊บเดียวหนึ่งกะฮอรแ,และตอนนี้เฮาก็มาฮอรแล้วตอนที่เฮามาฮอรจะเป็นส่ว n แรงเนาะวิวกำลังดีเลย แล้วเฮากรได้ขีหลดลอมเนาะคือหลังจากที่ไทรูปเซ็คอินแล้วเฮาก็ออกมาพอได้ยินว่าช่วงค่ำเนาะจะมีข้างคขาวหรือคนลาวจะห้องกาตุเจียเนาะจะบินออกมาจากถ้ำเนาะมีจำนวนหลายพันตัวเดี๋ยวเฮาถ่าไปเบึ่งน้ำกันเนาะออกมันจะหลาซํำได แล้วตอนนี้ฝูงค้างคาวหรือฝูงเกียก็เริ่มทยอยบินออกมาจากถ้ำ้วเนาะเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจให,หลีจำนวนหลายพันกว่าตัวเนาะบินออกมาเป็นภาพที่หายาก แสงเดดยามเศร้าเล็กภาพบรรยากาศยามเศร้าแบบนี้พอมกับธรรมาติ์ของทงนาและคพือผาป่าไม้และพร้อมที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายต่อไป เฮาก็ได้เวลาเดินทางจุดหมายของเฮาเมน Blue Lagoon เป็นแอ่งน้ำสีเขียวมรกตซึ่งว่าสะแห่งนี้เป็นของส่วนบุคคลเนาะน้ำนี้เพิ่นหามลงเดอ้อความลึกของบูลาก o ูนเดิกประมาณ80เมตร และอีกฟากหนึ่งของภูนี่ยังได้ทำการระเบิดภูทุกๆมือเวลาหาโมงแรงหรือว่าหาโมงเย็นเนาะอยู่ในสถานที่นี้เนาะก็มีห้านอาหารให้เราไปนัง่งกินข้าวกินน้ำซึ่งพ่อค่าแม่ค่าแถวนี้กระจดีเนาะว่ามวนสุภาพแล้วก็บริการดีเ้าได้ไปกินแล้วก็ติดใจเลยเนาะ ภาพบทุกคนภาพวิวมันคืองามแหงอดีตปูลาเก็บ <Okay. S 1> ภาพมาฝากทุกคนงามภาพทุกภาพนะสีสวยวิวก็ดีแต่ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วแต่ท่องฟ้าเมฆคืองามอลีตอนนี้บายบายขอ,อแกน่นมีโอกาสจะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนเลย ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปของเฮาม่นจะไปสายหรือไปเที่ยวประเทศใดฝากทุกคนติดตามเดอ้อ